รอเวลานิดนึงครับกรรมการ เป่าให้เล่นครับ ก็สระแก้ว โยนมาทางด้านแดนหน้าอลงกรณ์ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ อนันตชัย จ่ายไปให้กับ ทิวากรทิวากรลูกนี้ไปไงครับลากไปเอง จ่ายลูกนี้สวยมากครับโอ้ย เรียบร้อยครับลูกนี้วรุษตรงกระโทกหมายเลขสี่สิบเอ็ด ก็ได้จากทาง อนันตชัยจ่ายไปที่วากรทิวากรลากเข้าไปแล้วจ่ายไปทางด้านขวาไปติดน้ำสักนิดหนึ่งครับถือว่าโชคช่วยด้วยทำให้บอลนี่สะดุดนะครับไปเข้าทางของทางวรุษตรงกระโทกนะครับยิงไปหมายเลขสี่สิบเอ็ดทำให้ปลวกแดงยูไนเต็ดนำ สระแก้ว เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ แต่ทิ้งยาวออกมา หมดเวลานะครับ สำหรับรายการทดเวลาทีมสโมสรปลวกแดงระยองยูไนเต็ดชนะ ทีมสระแก้ว เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์